ใกล้ airdrop ก็ได้นะเต้นะ มึงคิดว่าไงวะ เอาเชี่ยคนจริงสวัสดีจ้า อย่าฆ่ากูเลยกูเป็นแค่ไอ้งูโง่อย่ากูอย่าอย่าฆ่ากูเต้มันยิงมันเอามันให้ตายคุ้มกันกูยิงมันให้ตาย
แตก
เออนั่นแหละดีมาก ไปเตะ
เฮ้ยเจด้าเดี๋ยวตัวนี้กูขอ เดี๋ยวตัวนี้ตั้งไอวอลแป๊บ แตก เจ็บเจ็บกูเจ็บ บอกว่าเจ็บก็คือเจ็บไม่บอกปวด วิ่งเมียมึง
มันไม่ยิงกูมันไม่ยิงกู มันไม่ยิงกู ไม่ไม่ ไม่ไงควาย นั้นก็ได้เพราะว่าตรงนั้นมันทำยากนะครับทุกชมผมขอเปลี่ยนในโซนติดตามอะไรกันได้เหมือนกันแหละ อันนี้นี่นี่นี่ นี่เหมือนละกูเหมือนละนี่กูเหมือนเลยมึงนี่สุด
ก่อนก็แรกเลยห้องเขาต้องตั้งฐานก่อน
สีผิวเหมือนได้ปะเออได้แหละ ตอนนี้เหม็นคนนะครับทุกชม รีบขึ้นไปเลยเตะรีบขึ้นมาเลย เออเข้าไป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  สุกูคอเดเบิลกูยังมาหูเลย โอเคปิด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 ล็อกไว้ล็อกเลยเลยก็ว่างให้เบิดเลยอ่ะว่างให้มันหมดว่างให้มันหมด วางให้มันหมดวางให้มันเยอะๆอ่า เฮ้ยเตะ ดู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  ไอ้มีได้ยำยำ
เหี้ยเลย
เอ้ดี งงงงงง
เออคนนี้กู
What's up?
ไอ้
ไม่รู้มันไม่รู้ ไอ้เหี้ยไม่พอพอหนักไปเลย
แม่แม่แม่
มันไม่รู้ ไม่รู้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  ไม่รู้ไม่รู้ พาหนักไปแล้ว เฮีย ยิงใครวะยิงใครวะมาดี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  มาดีมึงยิงใครวะมึงยิงใครวะมึงยิงใครมึงยิงใครสารมึงยิง มาวางเลยเต้วางเลย วางให้มันทั่วๆเลยไว้วางวางวาง วางเลย ที่เหลือก็ถอดนี่ออกแล้วก็
อีเดียวเลยนี่หว่า แตกต่างเลย มาใส่ใส่หน้ากากกาลีเพื่อเป็นการต่อต้านเขาทำเป็นซีนไง เฮ้ยลืมถอด
ก็ปอม
นี่มึงพอสังเกตกูว่ามึง
กูล้อเล่น
รักรักสูง
<laughs>
แม่งพลาดอ่ะไหล
กูไม่ตาย ไม่ตาย กูไม่ตาย อ่า
มองเงียบๆจีดาคือกูไปไปไปมองล่าง ไปมองพื้นล่าง
อ่าอย่าพานกู
อุ้ยอุ้ยโทษทีกูเผลอยิง
ไอ้เหี้ยเดินผ่านกูไปเลย
Boom.
ไอ้เหี้ยเดินผ่านกูไปเลย ตายไอ้เหี้ยเดินผ่านกูเดินผ่านกูเหรอ
ตับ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 แตก ตายก็หนักก็ตายได้จีดามันก็เห็นละ
ใช่ใช่กูกูเตะแม่งเดี๋ยวยิงตาหนาตาตาได้กูคุยเนี่ย
อะไร
สำเร็จเท่าไหร่นะครับผมไม่รู้เป็นแพ้เป็นทำไมเหมือนกันทำไมไม่ค่อยสำเร็จ
Nope.
เตะละ
เว้ย
คนบอกเตะเอ้ยแม่งไปยิงมึงว่ะ
ได้เออวันนี้กันเนี่ย
เดี๋ยวยิงมึงเต้บอกกูมาใครยิงมัน เต้กูจะล้างแค้นให้มึงเอง บอกเต้อย่าตายไม่ มึงตายเพราะใครบอกกูมา มึงตายเพราะใคร
ตายว่าใครล่ะ
มึงตายเพราะใครบอกกูมานี่ <laughs> พักไปเพียงแค่นี้ดีกว่านะครับ ถ่ายคลิปมานานแล้วเดี๋ยวตัดเหนื่อยโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับชอบคลิปนี้กดไลค์กด subscribe แล้วกดติดตามด้วยนะครับผมฉากห้าฉากในฉากเด็ดฉากชอบคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมผมก็ชอบที่จะอ่านคอมเมนต์เนาะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบาย